สบายดีป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน นี่ก็พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง มื้อนี้มาต่อหลังคาคอกงัวออกมาอีก มุงกระเถิบออกมาอีกป้าลุงเอ้ย สิมุงออกตื่มออกมา นี่บ่อนเฮาขุดหัวโพน เฮาก็ใส่หลักแล้ว บ่อนขุดหัวโพนออกแล้วนี่ นี่ใส่หลักใหม่เลย นี่สิต่อออกนั่นนี่แหละป้าลุง ต่อกระเถิบต่อลงมาพี้เลย เพราะว่าน้ำมันหอม งัวมันญาดกันป้าลุงเอ้ย มันชนกัน มันหอมโพด มันชน มันลี้ฝน เวลาฝนตก ฝนกะพาใส่นำนี่ ก็เลยมุงต่อออกมาอีกป้าลุงเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ ที่สิซัพพอร์ตซื้อหลังคาคอกงัวให้กับคอกไก่ให้ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแฮงเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆ เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกหลานก็ดีใจแฮง สิได้หลังคาคอกงัวใหม่แล้วก็กับคอกไก่นำ เฮาก็ตั้งเสาขึ้นมามื้อนี้แหละป้าลุง เฮาก็ยกเสาของเสานี่ แล้วก็สิใส่ขาวบัดนี้ ใส่ขาวแล้วก็ไปใส่ขาวคอกงัวแล้วก็ใส่ขาวคอกไก่อีกป้าลุงเอ้ย เด้ ขาวคอกไก่ก็ทางนั้น ยังบ่ทันใส่ขาวคือกัน ใส่คอกงัวแล้วก่อนสิไปใส่คอกไก่บัดนี้ ขึ้นแล้วทางนั้นป้าลุงเอ้ย ใส่ขาว บ่าวต้ากับพ่อเตรียมขึ้นใส่ขาวแล้ว
แล้วก็มาจากโรงหมอก็รีบมาอาบน้ำอาบท่าแล้วเฮ็ดเวียกต่อไปเลย
แม่น
ไปนำเอื้อย พาเอื้อยไปคลอดลูก
ไปนำสาวบัวไลเพิ่นป้าลุง เพิ่นได้ลูก แม่น เพิ่นคลอดลูกใหม่ มื้อนี้ก็แดดออกมาหน่อยหนึ่ง หว่างใดหั่นป้าลุงเอ้ย แล้วก็ครึ้มบัดนี้ หว่างเช้านี่ฟ้าดังมา เพราะว่าเงียบไปเลย พ่อเป็นผู้ขึ้นตอกป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าเพิ่นไปเวียกแล้วหว่างใดนี่ บ่าวต้าเพิ่นไปเวียกป้าลุงเอ้ย พ่อขึ้นตอกเองบัดนี้ แม่น มีเวียกด่วน บ่าวต้าก็เลยจวดเลยหว่างใดหั่น ไปเวียก ตอกถ่าเพิ่น ต่อข้าวคอกงัวแล้วก็สิไปต่อคอกไก่ป้าลุงเอ้ย เฟืองเฮาก็สิเบิดแล้ว เฟืองเฮาก็สิได้ลงไปแก่เอาอยู่คอกเฟืองอยู่บ่อนสวนมันพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย นี่เฟืองเฮาก็ยังบ่หลาย ให้งัวเถิกกินนำ ตู้ฟังเพลงนำอีก มีเปลนอนเบิ่งงัวอีกป้าลุงเอ้ย นี่มุงกระเทิบลง เพราะฝนบ่ฟ้าบาดนี้ ฝนฟ้าก็ มันก็ยับมาอยู่ทางนี้ก็ได้อีกป้าลุงเด้ ยับมาอยู่ทางนี้ เพราะว่ามันต่ำลงแน่แล้วฝนก็มีแต่มันสิฟ้าเข้าข้างนี้บาดนี้ ฟ้าเข้าก็บ่หลายดอกป้าลุง เพราะมีบ่อนส้นก็ไคแน่ ไคกว่าบ่มีบ่อนส้น ใส่หลังคา ต่อหลังคาลงไปอีกชั้นหนึ่ง ห้องหนึ่ง คอกงัวก็มันสิติดกับคอกไก่ใช่ไหมป้าลุงเอ้ย เฮาโพนเฮาขุดเฮาก็ถมอันนี้นะฮะ กองไม้อยู่หั่นอีก สิจูดบาดนี้ กองให้แล้วก็สิจูดเลย ได้ต่อไม้เอาป้าลุงเอ้ย ไม้บ่ยาวบ่ถึง ต่อไม้เอา เฮ็ดขาวเด้ ตัวนี้ก็ต่อเอา ต่อแล้วก็สิตอกเลยป้าลุงเอ้ย บาดนี้ นี่ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วป้าลุงเอ้ย 11 โมงปลายแล้ว ไคแต่บ่แดด คันแดดป๊าดโธ่ ย่านได้พากันพักอยู่
อากาศเริ่มอุ่นแล้วแหละพี่น้อง
ฝนก็บ่ตกแล้วบัดนี้ เบิ่งทรงเลยจังได๋แหละป้าลุงเอ้ย หาออกได้หักได้ยินเสียงฟ้าดังอยู่ ต่อแล้วเฮาก็สิตอกเลยบัดนี้ ต่อไม้แล้ว คอกไก่นี่สิเป็นมื้อแลงป้าลุงเอ้ย คอกไก่ สิได้ต่อใส่ขาวมัน เพราะว่านี่ก็สิเที่ยงเลย ต่อใส่กันบัดนี้ เอาไม้ต่อใส่กัน ต่อคู่อันนะ โตตอกนี่ต่อคู่อันเลย ต่อข้าว เพราะไม้เฮามันยาวบ่ถึงก็เลยได้ต่อ ลมก็วีวีอยู่ แดดออกมาแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ พ่อเพิ่นเป็นผู้ตอก น้องมิตรเป็นผู้จับซอยเพิ่นออกได้หั่นป้าลุงเอ้ย ใกล้สิแล้วเลยแหละ จักหน่อยก็แล้ว คอกงัว มีแต่ถ้าเกียมใส่หลังคาเลยป้าลุงเอ้ย บัดนี้ ยังแต่คอกไก่บัดนี้ เฮาใส่ข้าวนี่แล้วก็วันมื้อแลงก็สิใส่ข้าวคอกไก่ มื้ออื่นน่าสิได้ใส่หลังคาป้าลุง มีแต่เฮาสิเกียมไว้เท่านั้นแหละ เกียมไว้ใส่หลังคาเท่านั้น ใส่ข้าวเกียมใส่หลังคา แดดออกมา หากบ่แฮง แดดออกมาหน่อยหนึ่งป้าลุงเอ้ย กว้างเติบบาดนี้ บ่อนอยู่งัวก็กว้างเติบ ต่อออกมาอีก ต่อออกมาอีกห้องหนึ่งพอดี โอ้ กว้างเติบเลยนี่ นี่ผู้มุง เฮาก็มุงกระเถิบลงมาพี้ บ่อนอยู่หั่นก็กว้างเติบบาดนี้ ป๊าดโต พอดีเป็นหกห้อง แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันเป็นฮั้วอ้อมไว้ก็ได้ ประตูไล่เข้าก็ได้
เฮ็ดฮั้วอ้อม ประตูไล่เข้าก็ได้ แต่ว่าบางทีบ่เฮ็ดฮั้วก็ได้ เพราะว่าฮั้วเฮาก็มีแล้วแหละ นี่ ฮั้ว ฮั้วเฮามีอ้อมเบิดเลย นี่ รถอีห้างบ่าวต้านี่ เพิ่น รถซิ่งเพิ่น ประตูทางลงนาตัวนี้ ปล่อยงัวลงนา ประตูนี่แหละ ไม้นี่ก็เป็นไม้เสาไฟป้าลุงเอ้ย บางทีสิได้ต่อไฟลงนา ลงใส่เฮือนใหม่หั้นแหละป้าลุงเอ้ย ก็เลยเอาเสามาไว้ ฝนบ่ตกก็ไคแน่ป้าลุงเอ้ย เฮาเฮ็ดเวียกกะ คันฝนตกไปเฮ็ดแข่งฝนเฮ็ดเวียกก็บ่ไหวคือกัน ย้านไข้แตกป้าลุงเอ้ย แดดก็บางทีเฮาเมื่อยเฮาก็พักผ่อน ตัดไม้ โอ้ บ่าวต้าเพิ่นหากะมา สิตอกทางข้างหั้นเด้ป้าลุง นี่
เอาไปแล้วมาเอาเลย
ตอกใส่ทางข้าง ใส่สังกะสีแล้ว แล้วก็ตอกทางข้าง เรียบร้อย ตอกบังลมแล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ย เด้ บังลมแบบไม้ตัวนี้แหละ ถ้าใส่สังกะสีป้าลุงบัดนี้
ตอนแลงสิไปสั่ง
แม่น ตอนแลงสิไปสั่ง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ ที่ซัพพอร์ตซื้อหลังคาคอกงัวกับคอกไก่ให้ ตอนแลงใส่ข้าวหลังคาคอกไก่ป้าลุงเอ้ย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี